สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอื้อย Tutaphafan อันนี้ก็ล่องเรือพี่นาดีเข้าเมืองอันเบอร์ลินค่ะ ก็เหลือหลายกิโลเมตรอยู่เพื่อนะฮอดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตามลำน้ำมันไปได้หลายทางเลยค่ะ เพิ่งออกจากเขื่อนมา เรืออันบ้านผานักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ จอดตามลำน้ำ ก็อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ของเมืองท่องเที่ยว ในประเทศเยอรมนี เมืองอันก่อนจะเข้าเมืองเบอร์ลินค่ะ อากาศดีดี มื้อนี้ได้นั่งเรือ นั่งข้างนอก เมื่อวานนี้อยู่ข้างในหมดมื้อ เพราะว่าลมแฮง เมื่อวานนี้เอยล่องผ่านแอ่งน้ำ แอ่งน้ำอันมันเป็นทะเลสาบน้ำจืดใหญ่เนาะค่ะเนาะ มีแต่น้ำ ก็เลยอันบ่ได้อันนั่งข้างนอก เพราะมันลมแฮงค่ะ แล้วก็หนาวแด่ ฝนมันตกปล่อยๆ แด่ค่ะ มื้อนี้ก็ได้นั่งข้างนอกกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ กินกาแฟกันข้างนอกก็เป็นอากาศสดชื่นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตามลำน้ำล่องเข้าเมืองอันเบอร์ลินค่ะ ก็ Von hier nach Berlin ist auch noch ein paar Uhr, denk ich, gell?
Zit in Berlijn, schat.
ไป zit auch in Berlin แต่ว่าอัน โอ้ โอ้ อ้าว มันอยู่เมืองเบอร์ลินแล้วค่ะนี่ แต่ว่ามันเป็นขานอก แฟนเอยบอก เอยก็นึกว่าน่ะไปอีกหลายกิโลเมตรอยู่ บ่แม่นค่ะ เข้าเบอร์ลินค่ะ Welcome in Berlin ค่ะ อันเข้าเมืองเบอร์ลินแล้วเนาะค่ะเด้อ อันนี้ค่ะ อยู่ขานอกล่องเรือเนาะค่ะเนาะ ล่องเรือตามลำน้ำในกรุงเบอร์ลินละค่ะ บ่ติ อันที่เห็นอันเรือนักท่องเที่ยวคือจอดหลายแท้เอ่ยว่า อ่ะ มาค่ะ เที่ยวม่วนๆ นำกันค่ะ ไปกับ Tutaphafan กับพี่นาดีกับแฟนเอย ล่องเรือตามลำคลองในกรุงเบอร์ลินค่ะ